พี่ยงสวัสดีครับพี่
เอามาแล้วเลยน้องรัก
เนี่ยฝน แฟนผมเองครับพี่
สวัสดีค่ะ
มามามา กินอะไรสั่งเต็มที่เลยไม่ต้องเกรงใจอะ
ฮะ สายสำคัญนะ เออพี่ยงเดี๋ยวผมขอตัวไปรับโทรศัพท์ก่อนนะพี่
อืมได้สิ
พี่คะ
มีอะไรหรือเปล่าครับ
หนูขอไลน์พี่หน่อยได้ไหมคะ เผื่อมีอะไรจะได้ติดต่อพี่โดยตรงอะค่ะ
อืม อ่ะได้สิ
ขอบคุณนะคะ
พี่ยงครับพอดีผมมีธุระด่วนต้องรีบไปอ่ะขอโทษด้วยนะพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยววันหลังเราค่อยนัดกันใหม่ก็ได้
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ ไปฝน
ค่ะ
สวัสดีครับพี่ พี่เรียกผมมามีอะไรป่ะเนี่ยพี่โทรคุยก็ได้เนี่ยพี่
ไม่มีอะไรแค่อยากเจอมึงเฉยๆว่าแต่ ช่วงนี้มึงกับฝนอะเป็นไงบ้าง
ดีนะพี่เขาดูแลผมดีมากเลย
แล้ว เมียนายที่อยู่ที่บ้านล่ะ เห็นว่า คบกันตั้งแต่อยู่มหาลัยแล้วไม่ใช่เหรอ เขาทั้งดูแลพ่อแม่มึงเป็นภรรยาที่ดีมาโดยตลอด มึงทำแบบนี้กับจัวมันดีแล้วเหรอ
โถพี่ยง ก็จุเขาแต่งงานกับผมแล้วอะพี่ เรื่องพวกนั้นน่ะก็ต้องเป็นหน้าที่ของภรรยาดิพี่
นี่มึงคิดว่า ฝนดีกว่าจัวงั้น
แน่นอนดิพี่ ก็ฝนน่ะเขาทั้งดูแลผมเป็นอย่างดี และทุกครั้งที่เจอกันนะ มีเรื่องให้เซอร์ไพรส์ตลอดเวลาเลยพี่
อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจไป งั้นเอาอย่างนี้ มึงอ่ะลองโทรหาเขาทั้งสองคน แล้วบอกว่ามึงมากินเหล้ากับพี่ เมามากกลับบ้านไม่ได้ ดูซิว่า ใครจะมารับมึง
ได้ดิพี่
This is how we do this.
ฮัลโหล
ฮัลโหลฝน ผมคิดถึงคุณแล้วว่า
ผมเมามากเลย
ฮัลโหล
อะไรนะ
But I know for sure
เอ้ยไม่มีสัญญาณเลยอะยศแค่นี้ก่อนนะ
we got something in common
น่ารำคาญจริงเลย
that I know you want.
ทีนี้นายลองโทรหาเมียนายดู ฮัลโหลโจ คือยศอะมากินเหล้ากับพี่ ตอนนี้เมาหนักมาก กลับบ้านไม่ไหวอ่ะ จูมารับหน่อยได้ไหม ดูนี่ ยศ นายฟังคำพี่ไว้นะ ผู้หญิงสวย ก็ไม่ต่างอะไรจากงูพิษ แตกต่างจากคนที่อยู่ในบ้าน ถึงจะดูจืดชืด แต่ก็ไม่มีพิษภัย ยศ อย่าปล่อยให้ความสนุก มาทำร้ายความรักของตัวมึงเอง อย่าเบื่อหน่ายกับความรักที่เขามีให้มึง อย่าลืมวันแรกที่รักกัน อย่าปล่อยให้ความสัมพันธ์ เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา
ครับพี่
ยศ ยศคะ ทำไมดื่มเยอะคะเนี่ย ฉันบอกคุณกี่ครั้งแล้วว่าเป็นโรคกระเพาะอะอย่าดื่มเยอะ พี่หยงคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะที่มารบกวน
ไม่เป็นไรครับ
จุ ผมขอโทษนะ จริงๆแล้วอ่ะผมไม่ได้เมาหรอก ผมแค่ลองใจคุณเฉยๆดูว่าคุณจะมารับผมหรือเปล่า
คุณนี่คิดได้เนาะ ไปกลับบ้านกัน
งั้นผมไปก่อนนะครับพี่
กลับก่อนนะคะพี่หยง
ครับ